แหละ เราจะไม่เกิดความบริสุทธิ์โดยแท้จริง พี่น้องผู้ศรัทธาที่กำลังติดตามรายการอยู่ในขณะนี้ พี่น้องต้องคิดนะ และต้องมาทำเข้าใจนะ ที่พี่น้องปฏิบัติอยู่ทุกวันนั้น พี่น้องเข้าใจแล้วยัง พี่น้องเคยศึกษาเจาะลึกแล้วยัง หรือว่าละหมาดไปอย่างนั้นแหละ ที่เราเรียนมาอย่างนั้นก็เรียน แล้วก็ปฏิบัติไปอย่างนั้น กล่าวก็กล่าวไป ไม่รู้ว่าในส่วนนั้นอยู่ในส่วนไหนของการละหมาด อยู่ในรุกลมีไหม ไม่เช็คดู อยู่ในสุนัตของการละหมาดก็ไม่ได้เช็คดู อยู่ในชะรีอะห์ก็ไม่ได้เช็คดู ทำอย่างเดียว พี่น้องระวังให้ดี พี่น้องต้องระวัง ต้องศึกษาอีก นี่แหละ นี่คือการละหมาด คือที่เราต้องเคารพกราบไหว้ต่อพระองค์อัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะว่าละหมาด เพราะว่าอิบาดะห์ของเราที่บริสุทธิ์เท่านั้น ที่พระองค์ทรงรัก แต่ถ้าหากว่าเราไม่เข้าใจในส่วนนี้ล่ะ ความสมบูรณ์จะไม่เกิดขึ้น ทุกอย่างจะไม่เกิดความสมบูรณ์ แน่นอนที่ถ้าไม่เกิดความสมบูรณ์ อิบาดะห์ของเราจะ ความอิคลาสจะไม่เกิดขึ้นแน่นอน เพราะฉะนั้นทางรายการของเราก็ต้องจะนำเรื่องราวต่างๆ ในเรื่องของหลักอิบาดะห์ หรือว่าหลักการยึดเหนี่ยวทางจิตใจ ทางรายการของเราเป็นสโลแกนรายการ จะเอามาชี้แจงหรือว่าแนะนำให้กับพี่น้องผู้ที่กำลังติดตามรายการ รายการแสงสว่างในจิตวิญญาณของเรา พี่น้องที่เคารพ นี่แหละ ทางเราที่จะได้นำสาระมาสู่พี่น้อง ส่วนหนึ่ง บางทีอาจจะว่าในส่วนนี้เราไม่ได้คิด เราไปคิดส่วนอื่น เราจะไปคิดว่ากลุ่มนั้นไม่ใช่พวกเรา กลุ่มนี้ไม่เหมือนกับเรา กลุ่มนั้นอย่างนั้น กลุ่มนี้อย่างนี้ กลุ่มนู้นอย่างนู้น แล้วเราไม่ได้พิจารณาตัวเองว่าที่เรากระทำอยู่ทุกวันนี้นั้น เราเข้าใจหรือยัง คำว่ามุกอรอนะห์คืออะไร คำว่าเนียตอย่างไร เราคิดหรือยังในตัวเอง อย่าไปมองคนอื่น อย่าไปมองกลุ่มนั้นอย่างนั้น กลุ่มนี้อย่างนี้ กลุ่มนู้นอย่างนู้น ต้องกลับมามองตัวเอง ที่พระองค์บอกว่า วะฟีอันฟุซิกุม อัฟลาตุบซิรูน ให้พิจารณาดูในตัวของเจ้า แล้วเจ้า ไม่เห็นดอกหรือว่าตัวของเจ้าเป็นอย่างไร อย่าไปมองคนอื่น อย่าไปมองกลุ่มอื่น ต้องมองตัวของเราเองเสียก่อนว่า ที่เขาพูดไปที่เขาแนะไปว่า สิ่งนี้เรารู้แล้วยัง สิ่งนี้เราแจ้งแล้วยัง นี่แหละพี่น้อง พี่น้องต้องพยายาม เพราะว่าอิบาดะห์ของเรานั้น จะเกิดความบริสุทธิ์โดยแท้จริงได้นั้น เราต้องพยายามทำความเข้าใจแต่ละส่วน แต่ละส่วน แต่ละส่วน ให้ละเอียด นั่นแหละ มันจะเกิดในเรื่องของความคุชัว มันจะเข้าถึงพระองค์ในสิ่งที่เร้นลับ มันจะเกิดความบริสุทธิ์โดยแท้จริง คำว่าอิคลาสว่าอัลฮัก นี่แหละพี่น้องที่เคารพ สำหรับคืนนี้ ผมก็ได้นำสาระเล็กๆ น้อยๆ เอามานำเสนอให้กับผู้ศรัทธา ให้เป็นข้อคิด ให้เป็นข้อคิด ให้เกิดประโยชน์กับตัวของเราเอง ในเมื่อสิ่งที่ถูกกล่าวไปนั้น ถ้าหากว่าเรายังเข้าไม่ถึงในจุดที่เขาได้กล่าวไปนั้น เราต้องพยายามต่อไป เพราะว่าอิบาดะห์ของเรานั้นเราจะปฏิบัติทุกวัน ครั้งหนึ่ง เราหาให้ได้ความบริสุทธิ์ที่แท้จริงคืออะไร สุดท้ายนี้ผมก็ขอจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ทรงประทานความสุข หรือว่าความสลามะรอมะห์ เนียมะห์ หรือว่าความบารอกะห์ ให้กับพี่น้องผู้ที่กำลังติดตามรายการแสงสว่างในจิตวิญญาณอยู่ในค่ำคืนนี้ ผมขอจบด้วยคำว่า วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลา วะบะเราะกาตุฮ์